เฮ้ย ฉันรู้สึก เธอต้องพักในบ้านดีกว่า สงสัยมันจะแคบนิดนึงนะ ว้าย เกือบไปแล้วนะ เกือบโดนปืนสอดแล้ว สงสัยทำธุรกิจก่อน ไป จะลืมโทรศัพท์ อยู่ไหนแล้ววะ จุ๊บจุ๊บ หาตัว จุ๊บจุ๊บ ฮัลโหลครับหัวหน้า แกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันยัง ยังครับเฮ้ยทำไมไม่ฆ่าเราผมบอกให้แกฆ่าตั้งนานแล้ว แต่ผมไม่อยากฆ่าเขาให้เขาดูบริสุทธิ์ดีนะ ฆ่ามันซะเดี๋ยวฉันจะฆ่าแก ก็ได้ ฉันเจอแล้วหนึ่งรายหมายความว่าอย่างไร ก็ตายไม่ได้ใช่ได้ใช่ได้มันทำลายฉันไอ้ลังโกเลมไอ้ลังโกเลมมันตายไปแล้ว ใช่ได้ไอ้ค่ะ ต้องหาชุดเกราะใหม่แล้ว อะไรนะ ไปตรงนี้ไปดีกว่า ฮะอะไรนะ อะไรนะไม่ใช่ ตาม ติ๊ก คนบ้านเป็นของฉันเว้ย ทำดีมาก จ้ะ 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 มันคนนี่หว่าแล้วมันจ้องมันนะทำไมวะ จ้ะจะไอช่วยด้วยเพื่อนมันตีฉันไม่ได้หยุดเลยไอไอช่วยด้วยเพื่อนอย่า มาตามันมีพลัง วะ จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวมันจะมืดแล้ว อ่า จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บจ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 ุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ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  สงสัยหัวหน้ามันต้องการฉัน ทำไมจะไปจ้างนักธุรกิจ ครับ ฮัลโหล น้องเพื่อนพาตัวมันมาแต่แต่ผมทิ้งมันไปแล้วนะไม่รู้อยู่ไหนแล้ว เฮ้ยจะตามมันก็ไม่เจอ จุ๊บโอเคครับ จุบจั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 บ เดี๋ยวฉันส่งของไปให้ของอะไรอ่ะ ชุดเกราะใหม่ไง นี่ เดี๋ยวหันด้านหลังนายนะ โอ้ยคีบมึงมาได้ไง จุบจุบ ในชุดเกราะเดี๋ยว โอ้โอ้ จุบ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  ในชุดเกราะเดี๋ยวแป๊บนึง หาอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวอ่าน อย่ารีบ เฮ้ย นี่ชุดเกราะพวกนี้ จอดไปเลยชุดเกราะพวกนี้ จุบ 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 นายใส่ชุดเกราะใช่ไหมฮะ เนี่ยท่านยังไม่วางจ้ะ ยัง ใครจะบอกฉันวาง เออไม่รู้สิโอ้ยโอ้ย เกือบไปแล้วนะเกือบจุ่มน้ำไปแล้ว เกือบจุ่มน้ำไปแล้ว เอ้ยแต่มีโทรศัพท์ไหมอ่ะฉันขอโทรศัพท์หน่อยดิโอเค ที่ก็ได้ได้ได้ อ่ะเอาไป โอเคขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวฉันกลับก่อนโอเคบ๊ายบาย โอ้มาไวไวเนี่ย จุ๊บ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  ไม่ต้องพักเลยที่หมู่บ้านอุ้ยเจ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรดีนะ ไปปีก่อไปถึง จุ๊บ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 สวยต้องหาที่พักซะละ นี่อะไรเนี่ย จุ๊บ โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะเนี่ย